อืม กระท่อมธรรมะสะกิดใจ กระท่อมธรรมะสะกิดใจเนาะ ธรรมบรรยายยามเช้า วันนี้หลวงพ่อบุญทันอฏฐกาโม เช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะวันนี้นะ ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบ วันนี้หลวงพ่อมาพบปะเหมือนเดิมนะ มีความสุขกัน นะมีความสุขกัน มีความสุขทางด้านจิตใจก็ดีอะไรก็ดี หลวงพ่อเพิ่งเดินมา หลวงพ่อเพิ่งเดินมานะ อ่ามาถึงที่แล้วมาถึงที่แล้วภาพอาจจะไม่นิ่งตอนแรกๆภาพอาจจะไม่นิ่ง หลวงพ่อบอกกล่าวทักทายมาพบปะ ใครนั่นก็คุยกับหลวงพ่อได้นะ คุยกับหลวงพ่อได้ตอนเช้าอย่างนี้หลวงพ่อก็ไม่เน้นนะไม่ไม่ไม่เน้นเรื่องธรรมะเท่าไหร่แต่ก็ ก็ แจมอยู่บ้างอะไรก็ถามไถ่คนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ก็เล่าเรื่องไปโน่นไปนี่เหมือนกันวันนี้หลวงพ่อจริงๆวันนี้หลวงพ่อมีนัดอยู่ที่วัด เมื่อวานก็เมื่อวานก็มีนัด มีนัดอยู่ที่วัดช่วงหลังหลวงพ่ออาศัย ไม่ได้เดินทางไปโน่นไปนี่ก็โยมเขาก็นัดหลวงพ่ออยู่ที่วัดบ้างอะไรบ้าง วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ปกติก็มีญาติโยมมาอยู่บ้างเสาร์วันอาทิตย์นะอย่างพรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้วันพระวันพระใหญ่นะบุญสลากภัตนะพรุ่งนี้นะ ให้ทำความเข้าใจ ชาวพุทธเราเนาะ อย่าทิ้งอย่าห่างอย่าเหินไป รักษาไว้จารีตประเพณีแล้วก็อีกอย่างในสิ่งที่ดีๆก็คงคงก็คงเอาไว้ อย่ามันอย่ามันหายไปมันลายหายไปนะ บรรพบุรุษก็ทำบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตาทวดของเราทำไว้ตั้งนานแล้ว เราอย่าไปทิ้งนะบางสิ่งบางอย่างถ้ายังมีเหตุผลอยู่ก็อย่างน้อยๆก็เบื้องต้นก็ เสียสละทางด้านจิตใจเรานี่แหละเสียสละ อืมเสียสละเขาเรียกว่า ความตระหนี่ถี่เหนียว อ่าความตระหนี่ถี่เหนียวเนาะอ่าอย่างนี้ก็ อ่าบางทีก็ ก็หลวงหลวงพ่อตะกี้หลวงพ่อเรียกเณร อืม ได้เสียงได้ยินเสียงดนตรีไหมในบ้าน <laughs> เสียงดนตรีในบ้าน เสียงดนตรีในบ้านนะ ก็ฟังเพลินๆไปน้องพ่อว่าฟังเพลินๆฟัง อ่าบางบางทีดนตรีมันก็ทำให้เราสดชื่นได้เหมือนกันนะแต่อย่าไปเพลินจนเกินไป อย่าไปเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นที่พึ่งทางใจของเราได้ที่พึ่งทางใจของเราก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็คุณงามความดี คุณงามความดีล้วนๆเลยนะ อย่า อย่าไปอย่าไปหวังอย่างอื่นอย่าไปหวังอย่างอื่นนะ เราหวังแต่คุณงามความดีประกอบคุณงามความดีลงไม้ลงมือทำนะ อย่าไปผัดวันประกันพรุ่งนะ พรุ่งนี้ก็วันพระใหญ่แล้วชาวพุทธของเราก็อย่างนั้นแหละวันพระ เราอย่าไปผัดวันผัดวันประกันพรุ่งหมายถึงความหมายของหลวงพ่อหมายถึงว่า จะวันไหนวันไหนก็ช่าง เราจะทำบุญทำกุศลนะ แต่เราคิดแบบให้จิตเป็นกุศลนะ เราก็ทำความเข้าใจว่าไม่ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ต้องไปบอกวันจันทร์วันอังคารวันโน้นวันนี้ไม่ดี มันดีแล้วเหรอถ้าเราทำดีก็เท่านั้นแหละเนาะมันดีแล้ว วันนี้หลวงพ่อให้ดู ทุ่งนาเหมือนเดิมทุ่งนาเหมือนเดิมๆนะทุ่งนา แล้วก็จะมี สัตว์โลกมีสัตว์โลกอยู่อาศัยอยู่อาศัยกับพวกเรา เป็นเขาเรียกว่าหมูหมากาไก่นะทั่วไปเห็นไหมอย่างยกตัวอย่าง อาจจะได้ยินเสียงป๊อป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 เสียงเสียงป่านะเสียงเสียงป่า เสียงป่าเขา อ่าก็จะเรียกว่าเล่นน้ำหรือเปล่า บางทีก็มี กุ้งหอยปูปลาเขาก็มีชีวิตเหมือนกันอืม อืมนะ มีมีเหมือนกันไม่ต่างกัน รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน รักสุขเกลียดทุกข์ มีความสุขเนาะ มีความสบายมีความสบายใจ เกิดแล้วมีแล้วเห็นแล้วอย่างนี้เป็นต้น เราต้องทำความ เข้าใจ วันนี้ สุขแล้ว มัน ผ่านผ่านไปก็สุขอยู่แล้ว เราหาความสุขให้ป้อนเข้าไปในจิตใจของเรา อย่าป้อนไปที่อื่นนะถ้าป้อนไปที่อื่นนะคุณงามความดีผิดนะ ป้อนไปในใจของเราในสมองในสติในปัญญาของเรานั่นแหละ คือหมายถึงมันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมนะ ไม่ใช่เป็นรูปธรรม ถ้ารูปธรรมก็หมายถึงว่า รูปธรรม ถ้าเป็นนามนี่ก็มันก็ เหมือนเหมือนเหมือนกับง่ายๆคืออากาศอย่างนี้ อากาศ ไม่เห็นเป็นตนเป็นตัวเลย ไม่เห็นเป็นตนเป็นตัว แต่ทำไมมันทำให้เราเย็นได้ทำให้เรา อบอุ่นได้ในลักษณะอย่างนี้นะเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ อันนั้นเป็นนามถ้าเป็นรูปก็หมายเนี่ยเหมือนเนี่ยที่เห็นเป็นเห็นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างก็เราก็มองเห็น เหมือนกับชื่อบ้านบางยาวเป็นต้น บางยาวเป็นนาม วังยาวนะเป็นนามชื่อบ้าน ถ้าเป็นตัวหนังสือก็หมายถึงเขียนว่าวังยาวอย่างนี้เป็นต้น วัดป่าบึงวังยาวอย่างนี้เป็นต้น แต่จริงๆมัน มันไม่ได้ให้ทุกข์ให้โทษกับใครนะ วังยาววัดป่าบึงวังยาววัดที่ไหนที่ไหนก็ไม่ให้ทุกข์ให้โทษกับเรานะ ขอให้เราทำดีเท่านั้นแหละจะไปโทษสถานที่ก็ไม่ได้ โทษสถานที่ก็ไม่ดีเลย สถานที่ ไม่ทำให้เราดีเราเลวลงแต่ถ้าจะไปทำพืช เกษตรอย่างนี้เราก็ต้องดูนะดินดีไหมอะไรกัน มันก็มีดินดีดินไม่ดี อย่างพระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกัน พระเจ้าพระสงฆ์ที่ดีๆก็มี เป็นตำรวจเป็นทหารอยู่ที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกันก็ ที่ดีๆก็มี ที่ไม่ดีก็มีบ้าง แต่มันคงไม่ถึงถึงครึ่งหนึ่งแหละ พระเจ้าพระสงฆ์ สามแสนสี่แสนไม่ใช่แบบโอ้ พระไม่ดีเลยตั้งครึ่งตั้งครึ่งหนึ่งก็ไม่ใช่ เหมือนคนในประเทศเรานี่เนี่ย หกสิบเจ็ดสิบล้านไม่ใช่ไปเป็นคนเลวเป็นคนชั่วเป็นโจรถ้าจน ครึ่งครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ใช่อีกนะ เรามาทำความเข้าใจอย่างนี้ก็มันอยู่ในโลกนี้ก็ มันก็จะลงตัวมันจะจะพอดีเท่านั้น อืม เราหาความพอดีลงในจิตใจของเราให้ได้อืม อืม เราเราเราต้องหาความพอดีลงที่จิตใจของเรา คุณงามความดีป้อนเข้าไปในใจนะ อ่าแต่ถ้าเป็นอาหารข้าวหวานก็ป้อนไปในปาก อืม ป้อนไปในปากเรา อืม มันมันแยกได้สองอย่างก็มีอยู่แค่นั้นแหละมีกายกับใจ ใจก็ต้องป้อนเขานะอืม ป้อนบุญป้อนกุศลอืม อืม ทำบุญทำกุศลนั้นมันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา อืม ถ้าถ้าถ้าเรื่องภายนอกเนี่ยภายนอกบางสิ่งบางอย่าง กุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารของเราคืออาหารทางกาย อาหารทางกาย อืม ป้อนเข้าไปอืมป้อนมีทั้งสองอย่างที่มันเอื้อต่อกัน มันต้องเอื้อต่อกันนะ ไม่ใช่มีอย่างใดอย่างหนึ่งมีใจแล้วมีวิญญาณแล้วไม่มีกาย รองรับมีกายแต่ไม่มีวิญญาณนะยุ่งเลยนะมันจะเป็นลักษณะ ถ้ามันแยกกันอยู่เมื่อไหร่แล้วแย่เลย วันนี้หลวงพ่อเข้าใจอากาศดีนะ อากาศดีเมื่อวานนี้พาท่านไปธุระท่านรายงานหลวงพ่อผมไม่ค่อยมีฝนนะ ทางมองทาง เมืองเลยไปทางพลทองทาง เสลภูมิทางหนองพอก ไม่ค่อยมีฝน ก็มีมีอยู่ช่วงระยะหนึ่งเมื่อวานนี้ฝน ฝนลง ไม่ถึงขนาดหนักนะแต่ว่าก็มีฝนเมื่อวาน ฝนลง ที่วัดบึงนะ แถวแถวบริเวณแถวแถวนี้น้ำ น้ำขึ้นเยอะเลยน้ำขึ้นเยอะอยู่แต่ตอนนี้ก็ ช่วงระยะหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็ลดลงบ้าง แต่จิตใจของเราอย่าให้มันลดลงนะ อย่าลดจากคุณงามความดีอย่ามาอย่ามันห่างเหินจากคุณงามความดีนะ อยู่ใกล้ชิดสนิทกับคุณงามความดี สนิทสนมเลย เมื่อเราเห็น สิ่งนี้สิ่งนี้แล้ว ตั้งอยู่แล้วเราที่สุดของมันเราก็ตามไปดูว่ามันก็ ที่สุดของมันมันก็มาลายหายสิ้นไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปแล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆมันเป็นเช่นนั้น ชีวิตของคนเราเห็นไหมอย่างหลวงพ่อเมื่อก่อนเนาะเป็นก็เป็นเด็กเป็นเล็กโตขึ้นมา ได้มาบวชเป็นพระเจ้าพระสงฆ์เสร็จแล้วก็ อายุมากขึ้นผมก็เปลี่ยนสีตรงนั้นตรงนี้ ฟันเราบางทีก็ หล่นไปร่วงไป ต้องทำของเทียมขึ้นมาแทนประมาณลักษณะอย่างนี้ เรื่องฟันก็ไม่ใช่ธรรมดานะเรื่องนั่นเรื่องนี้ แต่ชีวิตเรายังอยู่เราก็ต้องทำอย่างนั้นนะเราต้องสู้ต่อไป ชีวิตเรายังอยู่เราต้องสู้ต่อไป ช่วงระยะนี้ก็มี เขาเรียกว่าจะออกพรรษา อืมยังยังไม่นานหรอก ยังไม่นานออกพรรษาแล้ว อีกประมาณสัก เดือนเศษๆ ประมาณเดือน ก็ออกพรรษาแล้ว อืม อย่างที่หลวงพ่อบอกเนาะ ถ้าตอนเช้าก่อนฉันนี่หลวงพ่อพบปะไม่นานเท่าไหร่นะไม่นาน ไม่มีเวลา แต่ตอนเย็น ถ้าหลวงพ่อไม่ไม่ติดภารกิจหลวงพ่อกันนะแต่ถ้าถ้าตอนเช้าเนี่ยพอได้อยู่ ถ้าหลวงพ่อเดินทางหลวงพ่อก็เอาอุปกรณ์ไปด้วยไง แต่ไปบางที่บางแห่งถ้าสมมุติว่ามันไม่มีสัญญาณมันก็ ไม่ได้นะไม่ได้ถ้าเห็นหลวงพ่อเงียบไปก็โอ้สัญญาณ <laughs> สัญญาณไม่มีมั้งหลวงพ่อเดินทาง ทุกวันนี้ก็ปลด ก็ได้ปลดล็อก ล็อกดาวน์ล็อกอะไร ล็อกดาวน์ล็อกอะไรก็ตอนนี้ก็เขายังชั่วแล้วนะเขายังชั่วแล้ว หลวงพ่อเมื่อเช้านี้ก็โยมคุ้นเคยตักบาตร หลวงพ่ออ้าวไม่เห็นขายของเลย เขาบอกเขาไปงานศพ ที่หนองคายหลวงพ่อเลยถามว่าหนองคายโอ้โห อำเภอเลยอำเภอสังคมเลย ไม่ใช่ใกล้เลยนะเขตติดต่อจังหวัดเลยนู่นน่ะ ทางปากชมทางสังคมนั่น ไกลเหมือนกันญาติพี่น้อง นี่แหละที่หลวงพ่อว่า อ่าสัจธรรม สัจธรรม ความจริงเกิดขึ้นมานี่มันก็พัดพากจากกันไปอยู่โน่นอยู่นี่บ้าง ไปอยู่โน่นไกลนะไม่ใช่ใกล้อย่างเงี้ยต้น ถึงเวลาถึงข่าว นั่นมาถึงข่าวสิ้นใจมาก็ส่งข่าวบอกข่าวซึ่งกันและกัน ในญาติสายโลหิตมันก็ไปกัน ไปแสดงออก ไปแสดงออก ถ้าไม่ไปแสดงออกตอนนี้ไปแสดงออกตอนไหนล่ะเราก็ต้องคิดเหมือนกัน นะก็ต้องคิดถึงวันถึงเวลาแล้ว คนนั้นล่วงไปคนนี้หล่นไปคนนี้หล่นหล่นไปคนนี้ล่วงไป อ่า ล่วงทุกคนนั่นแหละหล่นทุกคนนั่นแหละ ไม่ได้แปลกหรอกไม่ได้แปลก เป็นเรื่องสัจธรรมเรื่องธรรมดา ความคิดก็เหมือนกันทีนี้ความคิดของเรา ให้มันขอให้มันเป็น มั่นคงหน่อยนะ ให้มีจุดยืนในตัวเองหน่อยมันก็ ทำสมาธิอย่างนี้ ทำสมาธิ ทำสมาธิสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นขอให้จิตใจมั่นคงเนาะ ขอให้จิตใจมั่นคง จิตใจดีโน่นฝั่งโน่น หลวงพ่อดูหน้าจอ หลวงพ่อดูหน้าจอ มีใครชมอยู่บ้างในลักษณะก็จะได้ นะ โอ้ยเพียรพรมดา ให้เพียรพรมดา แผนกฝีมือแผนกฝีฝีมือ ฝีมืออย่างดีเลย หลวงพ่อสั่งให้แม่ชีแม่ชีน้อยแม่ชีน้อย แม่ชีหญิงทำพวงมาลัยให้ได้เท่าไหร่ไม่รู้ บอกหลวงพ่อเลยนะบอกกล่าว ได้ยินว่าที่ส่งมาหลวงพ่อก็รับรู้แล้วแต่พอพอดีหลวงพ่อไม่ค่อยสบาย ได้เห็นว่าส่งมาแล้วสิบแล้ว ลองดูให้ได้สักสี่สิบแล้วส่งมารวมให้เป็นสัก สัก ครึ่งร้อยลองดูสิ <laughs> พวงมาลัยนะ อ่า อย่างอื่นก็พอๆไว้ก่อนไม่เป็นไรเนาะ หลวงพ่อหลวงพ่อไม่สบายประมาณสัก ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสิบวัน ก็ผิดปกติบางเล็กน้อยก็เลยเงียบไป เงียบไป หลวงปู่ทางโน้นเป็นไงเนาะหลวงปู่สบายดีไหม หลวงปู่ใหญ่นะหลวงพ่อใหญ่นะ ที่วัด บ้านห้วยดอกไม้วัดบุพาวนาราม อยู่ที่บึงกาฬนั่น หลวงพ่อรู้จักกับท่านคุ้นเคยคบกับท่านมาตั้ง โอ้กี่ปีแล้วตั้งแต่ปี สี่สิบแล้วนะ สองพันร้อยสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดประมาณไปเจอกับท่านอยู่ที่โน่น ไปเจอกับท่านอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นครสวรรค์ ไปอบรมพระเผยแผ่ด้วยกัน แต่ท่านสุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยถามไถ่ถามถามหาย หลวงขนาดหลวงพ่อยังเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองแข็งแรงแข็งแรงที่ไหนได้ อืม อืม เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะ หนักเหมือนกัน <laughs> หนักเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ ก็ก็ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้ว ก็มีก็มีพระท่านที่คุ้นเคยท่านก็มาเยี่ยมบ้างอะไรบ้าง ท่านมาเยี่ยมหลวงพ่อ มาเยี่ยมเมื่อ ไม่กี่วันนี่แหละสี่ห้าวันที่ผ่านมา อันนี้หลวงพ่อให้ดูป้ายหลวงพ่อชอบชอบโชว์จะให้ดูป้าย เพราะว่าให้กระท่อมธรรมะสะกิดใจ กระท่อม ท่านทำให้นะจากสุรินทร์นั่นนะ จากเมืองสุรินทร์นั่น อันนี้ ก็จากเมืองสุรินทร์เหมือนกัน อยู่ใกล้ๆกัน อืม อืมบางทีหลวงพ่อก็นั่งอยู่ในกระต๊อบนี่แหละ <laughs> นั่งอยู่ในกระต๊อบ ใช่ ฝีมือนะอันนี้ภูมิปัญญาไม่ใช่ธรรมดานะเอาไม้ไผ่มาทำ ไม้ไผ่ ท่านเห็นว่าหลวงพ่อนั่งจัดรายการท่านก็เลยทำมาให้ จัดรายการ ท่านทำ โซฟาไม้ไผ่ <laughs> โซฟาไม้ไผ่ อย่างดีเลย หลวงพ่อคงดูแลรักษา ท่าน ท่านทานั่นอย่างดีเลยนะกัน กันปวกกันมดกันนะนะ กันมอด ไม่รู้จะกันอยู่หรือเปล่า กันอยู่หรือเปล่า แต่พวกเราต้องกันกิเลสนะกันความชั่ว อย่ามันสิงสถิตในจิตใจเรานะอยู่ห่างๆมัน อย่ามันอยู่นั่นก็ถามข่าวด้วย จะไม่ไม่ใช่เฉพาะปู่ใหญ่ก็ครูบาสงกรานต์ด้วย ครูบาสงกรานต์ด้วยแล้วก็ ทุกทุก ทุกทุกคนทุกๆรูปอยู่ที่นั่นนะ ครูบาเบียด้วย แล้วก็ตองด้วย แล้วเด็กๆทุกคนนะ เด็กๆทุกคน แล้วพ่อ มีกำลังนิดหน่อยแล้วพอช่วงระยะหนึ่งแล้วพ่อก็เลยเอา เอาของไปแจกไปสงเคราะห์อยู่บ้าง เอาไปสงเคราะห์อยู่บ้าง นี่แผนกทำงาน แผนกทำงานเห็นไหม เห็นด้วยอ่านี่นี่แผนกทำงาน ตรวจงานให้หลวงพ่ออยู่นี่ตรวจงานให้ดูเดินหนีละเดินหนีละ นั่นหันมาแล้ว <laughs> หันมาแล้วแผนกทำงาน เออ ดูตรงเนี้ย ดูทางเข้าวัดวัดป่า ไม่ต่างกันหรอกไม่ต่างกันกับวัด บุพภาวนารามห้วยดอกไม้บึงกาฬ ก็อาศัยอยู่ป่าหลวงพ่อก็เช่นกัน ตะไคร่น้ำขึ้นโอ้ตามถนนหนทางนี่ ตะไคร่น้ำขึ้นเยอะเลยนี่ขึ้นเยอะ เยอะมากเลยอย่างเงี้ย อ่า คอนกรีตก็ ขนาดว่านี่คือหมายถึงว่าคอนกรีตนะ ยังชำรุดเลยยังต้องซ่อมต้องปะอะไรประมาณลักษณะ ต้องปะต้องอะไร อืม กระถางดอกไม้หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟัง กระถางดอกไม้มาจากโน่นนะจ๊ะอันนี้อันอันนี้ต้นนี้มาจากสกลนครโน่น อันนี้มาจากเมืองสุรินทร์จากสุรินทร์ฮะ ท่านนี้ก็ ป่าทำไม่ใช่ป่าธรรมชาติป่าปลูกขึ้นมานี่เนี่ย ไม่มีตั้งดั้งเดิมไม่มีก็เลย ปลูกขึ้นมาเนี่ย ปลูกขึ้นมาเนี่ย อ่าเป็นต้นไม้ อืมนั่น หลวงพ่อให้มั่นใจไว้เสียงอะไรอยู่ด้านหลังนะ อยู่ด้านหลัง ก็มีกระต๊อบบ้างอะไรบ้างนี่มีกระต๊อบ นะหลวงพ่ออาศัยกระต๊อบส่วนมากตอนแรกๆหลวงพ่อก็อาศัยอยู่กระต๊อบนะ อ่าอยู่กระต๊อบมุงหญ้าคา ทุกวันนี้ก็ ถาวรวัตถุมันเกิดขึ้นเรื่อยเกิดขึ้น หลวงพ่อก็เลยเออก็ดูอยู่อ่ะดูอยู่อ่ะ แบ่ง อะไรสิ แบ่งสรรปันส่วนกันไป บางสิ่งบางอย่าง บางเรื่อง อืมอืมคือในส่วนหนึ่งที่นะ หลวงพ่อพบปะมา พอสมควรนะนะวันนี้นะก็มีเวลาเล็กน้อย วันนี้หลวงพ่อมาสายหน่อยอาจจะต้องโอ้หนูตอนนี้พ่อหลวงปู่อยู่โรงพยาบาลเจ้า โอ้ พ่อหลวงปู่อยู่ที่โรงพยาบาล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่นก่อนเดี๋ยวจะพระจะอาจจะโทรถามข่าวท่าน เดี๋ยวคุยกับท่านเนาะ วันนี้หลวงปู่ลาไปก่อนนะลาไปก่อนก็คราวหน้าพบกันใหม่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็กำลังใจสำคัญที่สุดเนาะดูแลท่านด้วย สาธุสาธุสาธุ